ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ บอร์นมัธพบลิเวอร์พูล โคดี้กัคโปนำทัพชุด 2 สู้เพื่อหลุยส์ ดิอาซ ฟันฉับสกอร์ ลิเวอร์พูลเจ้าของโทรฟี่รายการนี้สูงสุด 9 สมัย ยกพลลุยแดนใต้ไปเยือนบอร์นมัธถือเป็นรีแมตช์หลังจากบุกรัวแซงมาแล้ว 3-1 ในพรีเมียร์ลีกเมื่อต้นฤดูกาลนี้เอง ปรีวิวคาราบาวคัพอังกฤษรอบ 16 ทีมสุดท้ายวันพุธที่ 1 พฤศจิกายน 2566 บอร์นมัธปะทะลิเวอร์พูล เวลา 2:45 น.ถ่ายทอดสด TikTok ไทยรัฐสปอร์ต สนามไวตาลิตี้สเตเดียม ความพร้อมก่อนลงสนามอันโดนี อิราโอลาเพิ่งพาทีมเดอะเชอรี่เปิดรังเชือดเบอร์ลี่ 2-1 ปลดล็อกเฮในลีกได้ในที่สุด แต่ก็ต้องสังเวยแม็กซ์แอรอนส์แบ็คขวาเจ็บถูกถอดช่วงท้าย เบื้องต้นวืดนัดนี้เช่นเดียวกับพวกที่เจ็บอยู่แล้วทั้งไทเลอร์อดัม เอมิเลียโน มาคอนเดส ไรอัน เฟเดริก รวมถึงเนโตโกมือหนึ่งกัปตันทีม ส่งผลให้โยนุชราดูตัวยืมจากอินเตอร์มิลานจะได้เฝ้าเสาต่อ 2 นัดติด ในแดนกลางยังไร้ลูอิสคุกชดใช้โทษแบน 2 นัดจากทั้งหมด 3 เกม ขณะที่มาโกสเซเนซีเซนเตอร์แบ็กอาร์เจนไตน์รอเช็คฟิต แต่อาจไม่เสี่ยงเปิดโอกาสคริสเมฟแฮมได้ออกสตาร์ทคู่กันกับอีลียาซาบานีนอกนั้นเตรียมโรเตชั่นเท่าที่ได้ อาทิคีเฟอร์มัวลงตัวจริงแทนที่โดมินิกโซลันกี้เด็กเก่าหงแดง โดยมีดังโก้วัตตาร่า เดวิดบรูคและลุยส์ซินิสเตราปั้นเกม ด้านเจอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่หงแดงได้รับการยืนยันแล้วว่าสเตฟานไบสติดกองกลางดาวรุ่งสเปนิชยังไม่ฟื้น เช่นเดียวกับรายอื่นๆที่เจ็บอยู่ก่อน ทั้งแอนดรูโรเบิร์ตสัน เตียโกอาคันตาราและเบนโดก ขณะที่ลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียจะไม่ได้มีส่วนร่วมอีกนัดถัดจากเกมถล่มนอตติงแฮมฟอเรสต์ท่ามกลางมรสุมชีวิต คุณพ่อถูกลักพาตัวที่ประเทศบ้านเกิด ข่าวดีมีบ้างเมื่อเคอร์ติสโจนพ้นโทษพักแข้ง 3 เกมในประเทศ พร้อมคืนแดนกลางช่วยฮาวิเอลเลียตและวาตารุเอนโด ขณะที่โคดี้กัคโปดาวยิงดัชที่ฟิตกลับมาแล้ว พร้อมออกสตาร์ทเคียงข้างก๊วนตัวสำรองทั้งควีวินเคลเลเฮอร์ โจโกเมส เจลมาติบ จาเรลคอนซา ลุคแชมเบอร์เป็นต้น นักเตะที่คาดว่าจะลงสนามบอร์นมัธ 4-2-3-1 โยนุชราดู อดัมสมิธ อีลียาซาบานี คริสเมฟแฮม มิลอสเคอร์เคส โจรอตเวล ฟิลิปบิลลิง ดังโกวัตตารา เดวิดบรูค ลุยส์ซินิสเตรา คิฟเฟอร์มัว ลิเวอร์พูล 4-3-3 ควีวินเคลเลเฮอร์ โจโกเมส เจลมาติบ จาเรลคอนซา ลุคแชมเบอร์ ฮาวิเอลเลียต วาตรุเอนโด เคอร์ติสโจน โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ โคดี้กาโป ดาวิน นูนเยส ความน่าจะเป็นของเกมลิเวอร์พูลเตรียมหมุนเวียนทีมหลายจุดเหมือนเดิมยามลงเล่นบอลถ้วย แต่ชุดสำรองของพวกเขาก็ยังดูดีกว่าบอร์นมัธที่เริ่มเจอปัญหาบาดเจ็บเล่นงานเหมือนกัน หากจะหาทีมชนะยังมองว่าหงส์แดงถือไพ่เหนือกว่า ผลการแข่งขันที่คาดบอร์นมัธแพ้ลิเวอร์พูล 1-3 LFC TV รายงานว่าเปปิลินเดอร์ยืนยันทุกคนในสโมสรลิเวอร์พูลพร้อมที่จะยืนอยู่ข้างๆหลุยส์ ดิอาซและครอบครัวของเขาเสมอ ลูโชเป็นคนที่ยิ้มแย้มอยู่เสมอ เราใส่ใจเขาจริงๆ เราพยายามสนับสนุนเขาให้มากที่สุด เราภาวนาให้พวกเขาพบพ่อของเขาโดยเร็วที่สุด และทุกอย่างก็ต้องเรียบร้อยดีด้วย เป็นนักเตะที่น่าทึ่งและเราทุกคนรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดี ดังนั้นเราจึงให้ความสำคัญกับเขามากในเรื่องนี้ เราพยายามสนับสนุนเขาในตอนนี้ให้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ เราจะยืนอยู่ข้างๆเขาเสมอ เกมที่แล้วนักเตะในทีมตอบสนองได้ดีหลังจากดิโอโก้ โชต้าทำประตูได้อย่างยอดเยี่ยม โดยการชูเสื้อให้เขาเห็น และผมคิดว่านั่นเป็นการแสดงออกที่ดีมากๆ เขารู้ว่าเราอยู่ตรงนี้เพื่อเขา ปฏิกิริยาของแฟนบอลในสนามก็พิเศษเช่นกัน แฟนๆทั้งหมดอยู่ข้างหลังเขา และด้วยสโลแกนของเราคือ คุณจะไม่มีวันเดินอย่างเดียวดาย ทางนี้เป๊ปยังยืนยันอีกเรื่องว่าติโก้ อัลคันตาราและสเตฟาน บายสติดยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้ และยังไม่สามารถเข้าร่วมในการฝึกซ้อมกับทีมได้เลย จนถึงตอนนี้ แน่นอนว่าเราทุกคนคิดถึงเตียโก้มาก และผมเองก็คิดถึงเขามากเช่นกัน คุณลองนึกภาพกองกลางของเราในเวลานี้ที่มีผู้เล่นใหม่ของเรา และเตียโก้ อัลคันตาราที่อยู่ตรงกลางเช่นกัน คอยชี้แนะทุกคนได้อย่างดี เราหวังว่าจะได้เขากลับมาเร็วๆนี้ ส่วนบายสติดเขาเองก็ยังไม่พร้อมเช่นกันสำหรับเกมลีกคัพในวันพรุ่งนี้ แต่เคอร์ติส โจนส์กลับมาแล้วเขาจะพร้อมแน่นอน คืบหน้าตามหาพ่อลุยส์ ดิอาซชุดเฉพาะกิจบุกป่าฝ่าดงปิดกั้นชายแดน ความคืบหน้าการตามหาคุณพ่อของดิอาซดาวเตะทีมลิเวอร์พูลล่าสุดเมื่อ 31 ตุลาคม มีการรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจโคลอมเบียระดมกำลังเข้าสำรวจป่าทางตอนเหนือของประเทศด้วยเชื่อว่าลุยส์ มานูเอล ดิอาซอาจถูกนำมาซ่อนตัวในป่าเพื่อเรียกค่าไถ่โดยถึงขณะนี้ตำรวจประกาศตั้งรางวัล 39,000 ปอนด์ให้กับผู้ที่แจ้งรายละเอียดต่อการจับกลุ่มคนร้ายด้วย นอกจากนี้ทางการโคลอมเบียได้จัดทีมงานชุดเฉพาะกิจเพื่อตามหาคุณพ่อของดาวเตะวัย 26 ปี ทั้งทางอากาศและภาคพื้นดิน โดยเฉพาะการสำรวจเทือกเขาซึ่งกั้นชายแดนระหว่างโคลอมเบียกับเวเนซุเอลา และใช้วิธีปิดกั้นเส้นทางสัญจรด้วย เกรงว่าหากคนร้ายพาเหยื่อออกนอกประเทศได้สำเร็จ ก็จะเป็นเรื่องยากมากขึ้นต่อการตามหา ทางนี้ลุยส์ มานูเอล ดิอาซและซีเลนิส มาลูลันดา พ่อและแม่ของดิอาซถูกกลุ่มคนร้ายที่พกอาวุธขี่มอเตอร์ไซค์มาจับกุมตัว ระหว่างทั้งสองอยู่ที่ปั๊มน้ำมันในเมืองบารันกาส เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา แต่ให้หลังไม่กี่ชั่วโมง เจ้าหน้าที่ตำรวจพบเจอแม่ของดิอาซที่ถูกปล่อยตัว โดยไม่ได้รับบาดเจ็บ เฟร็ด เฟิร์กโซซุปเปอร์สตาร์นักร้องและนักแต่งเพลงชาวโคลอมเบีย ได้ทำการสวมใส่เสื้อของสโมสรลิเวอร์พูลในรายการทีวีล่าสุดเพื่อสนับสนุนเพื่อนร่วมชาติของเขาอย่างหลุยส์ ดิอาซและครอบครัวของเขาในขณะที่พ่อของเขายังคงถูกลักพาตัวหลุยส์ ดิอาซเพื่อนของผมเป็นคนมอบเสื้อชุดแข่งนี้ให้กับผมขณะนี้เขากำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ย่ำแย่และยากลำบากมากผมหวังว่าเขาและครอบครัวจะได้กลับมาพบเจอพ่อของเขาได้ในเร็วๆวันนี้สำหรับเพื่อนของผมผมหวังว่าทุกอย่างจะผ่านไปอย่างรวดเร็วและดีที่สุดแล้วคุณจะกลับมาเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ต่อไป ตอนนี้ไม่ใช่แค่เป็นเรื่องของคนคนหนึ่งหรือนักเตะคนหนึ่งไปแล้วตอนนี้สำหรับประเทศโคลอมเบียกับเหตุการณ์นี้มันกลายเป็นปัญหาระดับชาติของพวกเขาแล้วและนั่นแสดงให้เห็นว่าผู้คนในประเทศนั้นรักและเอ็นดูดิอาซมากมายขนาดไหนกัน สื่อดังสรรเสริญโชต้ากลับมาฟอร์มเด่นช่วยลิเวอร์พูลลุ้นแชมป์นิวโจนักข่าวสายลิเวอร์พูลออกมายกย่องฟอร์มการเล่นของดิโก้โชต้าที่ยิง1ประตูช่วยทีมเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป 3-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา กองหน้าชาวโปรตุเกสเบิกสกอร์แรกให้กับทีมหงส์แดงก่อนที่ดาร์วิน นูนเญซและโมฮัมเหม็ด ซาลาห์จะช่วยกันยิงคนละ1ลูกพาทีมเปิดสนามแอนฟิลด์ถล่มเจ้าป่าไปอย่างไม่ยากเย็นพร้อมเก็บ3คะแนนไล่จี้ท็อตแนมฮอสเปอร์ทีมจ่าฝูงเหลือ3คะแนนต่อไป โจนได้กล่าวถึงโชต้าผ่านทางเว็บไซต์ Empire of the Kop ว่าเมื่อคุณหายเจ็บกลับมาลงสนามและทำ2ประตูในเกมที่เจอกับลีดเมื่อเดือนเมษายนซีซั่นที่แล้วผมคิดว่ามีแค่ซาลาห์เท่านั้นที่ทำประตูได้มากกว่าเขานับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาซึ่งเป็นการบ่งบอกว่าเขากำลังกลับสู่ฟอร์มที่ดีที่สุดของตัวเองแล้ว เขาคือผู้เล่นที่ดีของลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ซึ่งหากพูดกันตามตรงก็มีหลายคนที่เล่นได้ดีแต่โชต้าพร้อมลงสนามความฟิตและการทำสกอร์ได้ถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆต่อทีม เมื่อคุณนึกถึงเกมใหญ่ของลิเวอร์พูลที่กำลังจะมาถึงหลังช่วงเบรกทีมชาติซึ่งมันไม่มีเกมไหนที่จะสำคัญไปกว่าการพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งผมหวังจะได้เห็นเขาออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงหากฟิตพร้อมนักข่าวชื่อดังกล่าว ภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เป็นของดาร์วิน นูนเญซนอกแอนฟิลด์และนั่นเป็นการบ่งบอกได้เลยว่าเขาได้รับการสนับสนุนและไว้วางใจจากแฟนบอลลิเวอร์พูลมากแค่ไหนแล้วในเวลานี้ ผลงานภาพจิตรกรรมฝาผนังจากเมอร์วอล ขอแสดงความยินดีกับเทรนโคเน่โดฮาตี้ปีกวัย 17 ปีจากอะคาเดมี่ของสโมสรลิเวอร์พูลคนล่าสุดที่เซ็นสัญญาในการเป็นนักเตะอาชีพกับสโมสรเป็นที่เรียบร้อยแล้วในเวลานี้และนับว่านี่เป็นสัญญาอาชีพครั้งแรกของเขาในฟุตบอลอาชีพซึ่งตอนนี้โคเน่โดฮาตี้กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่สนุกกับฤดูกาลแรกที่ดีในอังกฤษพร้อมกับผลงานที่กำลังโดดเด่นและเป็นที่น่าจับตามองจากเจอร์เก้น คล็อปป์และเปปินลินเดอร์อย่างมากอีกด้วย โคเน่โดฮาตี้ลงเล่นให้ลิเวอร์พูล U18 ไปแล้วทั้งสิ้น 8 เกมยิงได้ 6 ประตูกับ 2 แอสซิสต์และเขาคือหนึ่งใน 2 ดาวรุ่งที่กำลังได้รับความสนใจมากที่สุดคนหนึ่งต่อจากเทเอ็นโยนีกองกลางวัย 16 ปีที่กำลังสร้างความฮือฮาให้กับอะคาเดมี่ของสโมสรในเวลานี้อีกด้วย เป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่รับเลือกให้ขึ้นมาทำการฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และคาดว่าอีกไม่นานเราน่าจะเห็นเขากับทีมชุดใหญ่ในเกมการแข่งขันในฤดูกาลนี้ด้วยเช่นกันนะครับ LFC DZN11 รายงานว่าน่าแปลกใจที่อลิสซอนเบเกอร์ไม่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลยาชินโทรฟี่ผู้รักษาประตูแห่งปีประจำปี 2023 ในครั้งนี้ เพราะหากย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาลที่แล้ว อาลีมีสถิติในการป้องกันเฉลี่ยได้สูงถึง 10.7 ประตู นี่คือสถิตินี้เมื่อเปรียบเทียบกับผู้เข้าชิงรางวัลในปีนี้ มาร์คอังเดแทเซเกน 8.1 ติโบกูตัว 6.3 บริแซมบ้า 5.4 อังเดโอนาน่า 4.9 เอมิโนมาติเนส 2.6 โดมินิกลิวาโควิช 2.5 ไมเมยอง 0.8 อารอนแรมสเดล 2.1 เอเดซอน 2.3 ยาซินบูนู 2.9 และท้ายที่สุดคนที่คว้ารางวัลนี้ไปครองก็คือเอมิโนมาติเนสจากการพาทีมชาติอาร์เจนตินาเป็นแชมป์โลกในปีนี้ ทั้งนี้อาลีมี 13 คลีนชีทในพรีเมียร์ลีกปี 2023 แต่กลับไม่ติดท็อป 10 ด้วยซ้ำ แน่นอนว่าเอมิโนมาติเนสต้องคว้ารางวัลนี้อยู่แล้ว เพราะมีส่วนสำคัญในการพาทีมชาติอาร์เจนตินาได้แชมป์โลก แต่อลิสซอนไม่ติด 1 ใน 10 เนี่ยนะ แต่นั่นก็อาจจะเป็นผลงานโดยรวมของทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้วด้วยเช่นกัน แต่เห็นฟอร์มแล้วไม่ได้อวยอะไรนะ ให้แลกกับ 1 ใน 10 คนที่ติดรางวัลยาชินโทฟี่ในปีนี้ ก็ไม่เอาสักคน จะเอาแค่อาลีคนนี้คนเดียวเท่านั้น หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ